สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีนางตะเคียน วิญญาณแห่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ กลางป่าลึกเงียบสงัด ท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านพันไม้ มีตำนานเล่าขานกันมานานนับร้อยปี เกี่ยวกับวิญญาณของหญิงสาวผู้เฝ้าสถิตในต้นไม้ นางคือผีนางตะเคียน แท้จริงแล้วนางคือรุกขเทวดา เทวดาผู้ถือกำเนิดขึ้นจากอำนาจแห่งการเกิด ผูกพันกับต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมตามบุญกรรมเก่าของตน และดำรงอยู่กับต้นไม้นั้นไปตราบนานเท่านาน แม้ต้นไม้จะผุพัง จะถูกฟ้าผ่าล้มพังทลาย จะถูกตัดไปสร้างบ้าน สร้างวัด หรือกลายเป็นเรือ วิญญาณของนางก็ไม่เคยละทิ้งไม้ต้นนั้นเลย เรือลำใดบ้านหลังใด หากไม้ที่ใช้มีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ ก็อาจพบเจอสิ่งลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบายได้ บางคนอาจพบเงาร่างของหญิงสาวผมยาวสยาย บางคนได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆยามค่ำคืน หรือบางคนล้มป่วยโดยไร้สาเหตุ ทรัพย์สินเสียหายโดยไม่มีคนทำ ผีนางตะเคียนอาจจะมาเพียงหยอกล้อ หรืออาจเป็นการเตือน ไม่ให้ใครรบหลู่ไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่นางเฝ้ารักษา ผู้คนจึงเรียกนางในชื่ออื่นว่านางไม้ หรือแม่ย่านางเรือ ตามบริบทของไม้ที่ถูกนำไปใช้ ไม่ว่าชื่อใดก็ตาม ผีนางตะเคียนยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่สะกดจิตคนไทยมาเนิ่นนาน เพราะสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับผมหมอแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลกับคืนเล่าผี สำหรับคืนนี้นะครับ ผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์ตรงก็คือคุณลีนะครับเธอตั้งชื่อเรื่องของเธอว่า บ้านทางผีผ่านเรามารับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เผอิญเป็นคนต่างจังหวัดนะคะไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวัดนี้นะคะที่เรามาอยู่เนี่ยนะคะ
จังห
คือ
วัดนี้คือจังหวัดปทุม
ไม่ใช่จังหวัดปทุมธานี ค่ะไม่ใช่เป็นคนจังหวัดปทุมนะคะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือมีอยู่ว่าบ้านนะคะบ้านเป็นคนบ้านสมัยก่อนนะคะ จะเป็นทางผีผ่านที่ตั้งชื่อไว้นะคะคือเป็นบ้านทรงตรง ทรงตรงเลยนะคะแล้วก็ตรงข้ามกับเมม ที่เขาเผาผีอะค่ะ บ้านจะอยู่ใกล้ๆวัด เรื่องของเรื่องนะคะก็คือแบบประตูอ่ะ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาทำประตูแบบ ทางเดียวกับ ไปอย่างนี้ตรงอย่างเงี้ยพี่
ประตู
ทางเข้าทางออก
เข้าออกบ้าน
ใช่เข้าออกบ้านอ่ะ
เปิดไปก็คือเห็นเมน
ใช่เปิดไปก็เจอเมมเลย
อ๋อ
คืออันเนี้ยตอนแรกมันเป็นชั้นเดียวใช่ไหมคะเราก็ออกไปมันก็จะมีนอกกระชานก็จะเห็นเมมแล้วใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือปลวกมันกินเขาก็ทำบ้านทรงตรงแล้วทางอ่ะมันก็ตรงอย่างเงี้ยพี่ แล้วมันก็ตรงกับเมม ตอนนี้วัดก็ยังออกไปก็ยังเจอเมมอันนั้นอยู่นะคะแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ
เป็นบ้านใคร
เป็นบ้านพ่อกับบ้านแม่คือขายไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
อ๋อตอนนั้นเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่
คือ ใช่ ใช่แล้วก็ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ได้ นอกจากพวกหนูออกมานะคะคือมันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องว่า ตกตอนกลางคืน ตอนดึกๆหน่อยนะคะ เราอะชอบไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำที่บ้านนะคะ มันก็ต้องออกไปแล้วทำไมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสมัยก่อนเขาจะต้องเปิด ไว้ช่องโหว่อย่างเงี้ยพี่ ให้รับลมอะไรอย่างเงี้ย ให้รับลมก็เลยเจอเมม วัดที่เจอกับเมมแล้วพอตอนกลางคืนน่ะเราเป็นเด็กเราก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรหมามันหอน เราแปลกใจแล้วก็ไปชะโงกอย่างเงี้ยพี่ ชะโงกแล้วเราก็เจอในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอ คือเปรต แล้วมันก็ร้องอู้
กี่ทุ่ม
อย่างเงี้ย
ตอนนั้นกี่ทุ่ม
ประมาณตี 2 ตี 3ก็คือคนหลับหมดแล้วแต่คือเราได้ยินหมาหอนด้วยแล้วก็อู้
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วคนน่ะตัวสูงสูงนะเราไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟังแต่เด็กแล้วนะว่าเราเห็นน่ะคนน่ะปากอะ เล็กนิดเดียวเองอะแล้วก็มือนะใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เขาพยายามเหมือนว่าเขาจะหยิบข้าวหรือหยิบอะไรสักอย่างที่เราเห็นนะคะ แต่คือกินไม่ได้พี่เพราะปากมันเล็กจริงๆมันเท่ารูเข็มจริงๆมันน้อยมาก เกิดมาไม่เคยเห็นไม่คิดว่ามันจะมีจริงแต่อันเนี้ยคือมันเป็นทางผีผ่านที่หนูบอกนะ แล้วหนูก็เห็นอย่างเงี้ยประจำประจำหนูก็จะขนลุกก็กลับมาจะคุมโปงและคนอะไรที่จะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน่ะทุกวันทำไมจะต้องมาแบบมาเห็นอย่างเงี้ยที่หนูเห็นนะหนูจะเห็นวันโกนวันพระ
อืม
หนูไม่ได้เห็นทุกวันนะ
อ๋อ
เป็นแค่วันโกนวันพระนะคะเราจะร้องอู้
อ๋อ คือได้ยินเสียงก่อน
คือเราจะได้ยินเสียงแล้วเราก็ไปชะโงกดูเพราะว่า มันเป็นแบบพื้นที่แบบมีราวหน่อยนึงใช่ไหมคะบ้านนอกอะเนาะ เมื่อก่อนอะ
เราอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นบน เราขึ้นบันไดมันจะมีคือเขาดัดแปลงรีโนเวทแล้วจากบ้านชั้นเดียวกลายเป็นสองชั้นแล้วนะคะคราวนี้เราอยู่ชั้นบนเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเราก็ชะโงกหน้าดูเราก็จะเห็นทุกวันโกนวันพระเราไม่ได้เขาไม่ได้มาให้เราเห็นทุกวันนะคะเราจะเห็นวันที่แบบคนเฒ่าคนแก่ไปทำบุญ
อืมอืม
เหมือนเขามาขอส่วนบุญอะไรเงี้ยค่ะที่เราเห็นนะคะ
อืมอืมอืม ครับครับ
อันนี้คือที่บ้านหลังเนี้ยที่เราประสบการณ์เห็นนะคะแล้วคราวนี้เรากลับมานอน
ครับ
พี่เคยนอนกลางวันไหม
เคย
นอนกลางวันช่วงโพเพ
เคย
แล้วพี่อ่ะ อยากจะตื่นแล้วพี่ตื่นไม่ได้มีคนมานั่งทับพี่อ่ะอยู่ในบ้านอ่ะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เคย อันนี้ไม่เคย
แล้วพี่ก็อึกอักอึกอักอย่างเงี้ย
อืม
หนูต้องสวดมนต์แล้วมันก็คิดในใจมันก็สวดไม่ไปสักทีพี่เข้าใจไหมปากมันจะพูดมันก็พูดออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขานั่งกดทับเราอยู่พี่ เป็นผู้ชาย
อืม
ตัวใหญ่ นั่งทับเราเขาเรียกว่าผีอำ
หน้าตา หน้าตาปกติ
หน้าตาก็เป็นหน้าตาคนโบราณ เป็นหน้าตาคนโบราณพี่นั่งทับบนตัวแล้วเราอะลุกก็ลุกไม่ได้จะสะบัดตัวยังไงก็ไม่ได้แต่จนแบบ พยายามเราพยายามฝืนจิตให้ได้ แล้วเราก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตรหัสโตอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกพูดไม่ได้เลยนะพี่เขาไม่ยอมออกอะ แล้วหนูอะอยากลุกแล้วอย่างเงี้ยหนูหลับโพเพ
อืม
ช่วง6 โมงเย็นใครไม่เชื่อนะลองหลับได้บ้านไม้6 โมงเย็นโพเพ เขามาประทับร่างจริงๆต้องแบบสลัดตัวอย่างเงี้ยนะโมตัสสะแล้วพอแบบอึดใจเราอึดใจอย่างเดียวนะนะโมตัสสะเนี่ย3
อืม
จบอะหนูอึดตัวอย่างเงี้ยหนูลุกได้แล้วจากนั้นมาหนูไม่ยอมนอนตอนเย็นเลยพี่
กลัวเลย
หนูกลัวตั้งแต่นั้นเลย
หวาดเลย
มันนอน คือเมมอยู่ตรงนี้
อืม
บ้านหนูอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คือเรานอนตรงเมมแล้วนอนตอนเย็น
อืม
หนูไม่รู้ว่าตอนเป็นเด็กอ่ะหนูวางหัวถูกหรือผิด หนูก็ไม่เข้าใจและหนูก็เป็นโรคจิต ไฟอ่ะหนูเข้าใจว่ามันเป็นไฟคริสต์มาสใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไฟเหมือนที่ประดับโลงศพอ่ะ หนูว่าทำอย่างเงี้ยตอนเป็นเด็กอ่ะ
อืม
หนูเข้าใจว่า ไปแต่งพวกคริสต์มาสแต่มันไม่ใช่หนูทำเหมือนอย่างเงี้ยแล้วห้องมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยพี่
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็กางเลยปุ๊บไฟอย่างเงี้ยพี่ มันก็เป็นทางผีผ่านอยู่แล้ว มันก็เหมือนคนตายอยู่ในโลงศพอยู่แล้วประมาณนี้หนูเพิ่งมาคิดได้ตอนโตนะอ๋อหนูถึงว่าทำไมหนูเจอสิ่งลี้ลับในบ้านนี้
อืม อืม
อ่ะอันนี้ครั้งที่สองนะคะที่หนูเจอในบ้านนี้นะ
อืม อืม
อ่ะคราวนี้หนูไปรับจ้างเลี้ยงเด็กก็คือเขามาฝากหนูเลี้ยงเด็กเพราะว่าตอนนั้นหนูเพิ่งอายุ15อ่ะ เขาอะ พ่อแม่เขาไปทำงานกลางคืนบอกว่าฝากสัก2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย พี่หนูรับฝากแค่ทีเดียวแหละหนูไม่รับฝากอีกต่อไปเลยคือหนูอะหลับแล้วเด็กอะมันก็หลับด้วยใช่ไหมพี่ ตอนกลางคืนนะมันก็เด็กอ่อนอะมันก็ตื่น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 หลับหลับแล้วหนูก็เป็นเด็กอยู่แล้วอะ14 15หนูก็เป็นเด็กอยู่แล้วหนูอยากนอนไง คราวนี้นะครับ มีคนตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยใส่จูงกระเบนสีแดง
อืม
อยู่ในบ้านเนี้ย
ฮะ
จูงกระเบนสีแดง หนูว่ามันน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะ
อืม
มาประเขย่าหนู ตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ตะวันตี 3ตื่นได้แล้ว คือปลุกให้หนูอะ ลุกมาดูไอ้เด็กคนนี้มันร้อง คือมันคงจะหิวนมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่คิดดูเด็กกว่ามันจะถึงเช้าอะพี่แล้วหนูว่าต้องจำภาพที่เขามาปลุกหนูอะ หนูแบบหนูกลัวมากๆเลยหนูก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะแล้วสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ที่จะโทรตามมันอย่างเงี้ย มันเป็นโทรศัพท์ที่แพงใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มาเกลื่อนอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
แล้วหนูทำยังไงหนูต้องนั่งอย่างเงี้ยยันเช้าเลยพี่คิดดูเดี๋ยวจนกว่าเขาจะมาเอาลูกเขากลับบ้านอ่ะต่อจากนั้นมานะหนูไม่กล้ารับ ใครเลี้ยงลูกอีกเลย
อืม
เพราะว่าเขาปลุกให้หนูให้เห็นแล้วก็เป็นจูงกระเบนตัวใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่มาก มากกว่าประมาณคนประมาณเท่าสองเท่านี่แหละพี่ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะสูงมากๆเลยอ่ะ2 เมตรกว่า
แต่ไม่ใช่เปรต
ไม่ใช่เปรตเป็นคนนี่แหละพี่
หรอแต่เพียงแต่ว่า
เป็นคนโบราณ
อ๋อเป็นคนโบราณ
เป็นคนโบราณตัวใหญ่
เพียงแต่ว่าตัวใหญ่แต่ได้สัดส่วน
ตัวใหญ่ คือตัวใหญ่ใช่รูปร่างสัดส่วนแต่ตัวใหญ่
รูปร่างได้สัดส่วน อืมแต่ตัวใหญ่
ก็คือหนูคิดว่าสมัยก่อนเขาน่าจะเป็นคนตัวใหญ่ๆกันละมั้งคนสมัยก่อนอ่ะ
อืม
คือคงไม่ย่อเล็กขนาดนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือเหมือนฉบับย่อแล้วเลยเหมือนยักษ์อ่ะ
อืม <laughs>
นั่นแหละหนูเปรียบเทียบเหมือนยักษ์แล้วกัน
อืมอืม อืม
นั่นแหละหนูเห็นแบบนั้นนะแล้วก็ปลุกหนูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูกลัวมาตั้งแต่วันนั้นนะหนูก็นั่งไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าหนูก็ไปไหว้พระสิครับหนูไม่อยู่แล้วครับหนูไปหาพระไปใส่บาตรละครับคราวเนี้ยเพราะหนูกลัวหนูหัวโกรธเลยพี่เพราะหนูเห็นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันใช่เหรอตั้งแต่หนูนอนหลับในบ้าน
อืม อืม
นอนหลับในบ้านแล้วก็มีคนมาทับร่างหนูอะแล้วหนูลุกไม่ได้อะ
คนเดียวกันหรือเปล่าที่มานั่งทับร่างกับคนที่มาเขย่าให้ดูเด็ก
แต่หนูว่า คนเดียวกัน
อืม
หนูคิดว่าคนเดียวกันนะ
แสดงว่าไม่ มั่นใจ
หนูก็ไม่ยังไม่มั่นใจแต่หนูคิดว่าคนเดียวกันถ้าไม่งั้นนะมันอยู่บ้านเดียวกันน่ะน่าจะใช่ หนูคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะมันคนตัวใหญ่เหมือนกันนั่งทับร่างหนูเหมือนกัน
อืมแสดงว่าไม่ได้เห็นรายละเอียด
แต่อันนั้นเขาหลับใช่เขาหลับแต่ไอคนนั้นน่ะที่มันนั่งทับร่างหนูอ่ะมันตัวดำ
อ๋อ
มืดๆอย่างเงี้ยพี่มันก็เลยทำให้หนูไม่เห็นแล้วหนูกังวลที่หนูจะออกจากร่างจะเข้าจะตื่นยังไงเหมือนคนออกจากร่างไปเที่ยวมาแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วกลับเข้าร่างอ่ะพี่ประมาณนั้นเลย
อ๋ออ๋อ อืม อืม
แล้วก็จะลุกก็ลุกไม่ได้เนี่ย
อืม
หลับช่วงโพเพเนี่ย6 โมงเย็นน่ะ นี่ไม่นิยมนะคะไม่นิยมให้หลับบอกเลยช่วงโพเพตะวันจะขึ้นเนี่ย
<laughs> อืมอืม
มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นคำโบราณที่เขาเล่าอ่ะมันคือเรื่องจริง
อืม
ประสบการณ์ที่เราอ่ะเจอจริงๆ
อืม
อ่ะอันนี้ภายในบ้านนะคะภายใน 1 ปี2
ครับ
ปี3 ปีเนี่ยนะคราวนี้
อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับน้องสองคนแต่ห้องมันมีหลายอัน ตอนนั้นมันมีซอยและอันนั้นน่ะหนูอยู่คนเดียว
อ๋อซอย
คือ15 16น้องก็เริ่มมีแฟน
อ่า
เออหนูก็อยู่ของหนูคนเดียวตัวคนเดียว
ตอนวันที่เจอเปรตแล้วโผล่ไปที่หน้าต่างอะอยู่คนเดียว
หนูก็อยู่คนเดียว ใช่หนูก็เดินไปแล้วหนูก็ ห่มผ้าปู คลุมผ้าคลุมโปงแบบขนลุกไปด้วย
แล้วชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาได้ยินเสียงไหม
เขาก็ได้ยินเหมือนกันหนูนี่แหละพี่แต่คือมันจะได้ยิน
อ๋อเราไปถามเขาเหรอ
ถ้ามีจิตใจใช่ถ้ามีจิตใจสัมผัสเหมือนกัน เขาก็จะได้ยินเหมือนเราคนที่มีเหมือนเรา
คืออันนี้เราได้ไปถามเขาไหม
ถามสิพี่ถามข้างบ้านบอกพี่ได้ยินเสียงอะไรไหมมันร้องโหยหวนทุกวันพระวันโกนน่ะ
อ่า อ่า
พี่ได้ยินไหมเขาบอกเขาได้ยินแต่เขาว่าไม่กล้าเดินออกไปอ่ะ
อ่า อ่า อืม
ออกไปชะโงกหน้าเหมือนเราหรอกเราเป็นเด็กไงเราอยากรู้เด็กอะมันชอบสงสัยพี่
อืม อ่า
เราก็เลยไปชะโงกหน้าดูโห จากนั้นนั่นแหละพี่เราก็กลัวแต่คือพอเราเห็นจนชินเราก็ชิน
อืม
คือเขาไม่ได้ทำอะไรเราคือเขามาให้เราเห็นน่าจะขอส่วนบุญแล้วเราเป็นเด็กแล้วก็ให้เราไปบอกคนโตหรือเปล่า
อืม
หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
ใช่หนูเห็นมาตั้งแต่ตอนที่หนูเป็นเด็ก6 ขวบ7 ขวบ8 ขวบเนี่ยคือไล่ไปเพราะหนูต้องกลับมาอยู่บ้านเดิมเพราะว่า
อืม
หนูอะไม่ได้อยู่กับป้าแล้ว หนูกลับมาอยู่ในเมืองแล้วหนูก็เจอสภาพเดิมๆเพราะว่าทางมันเป็นทางผีผ่านคือบ้านหนูอะบนบ้านมันจะมีเสา อยู่ต้นหนึ่ง เป็นน้ำมันเลื่อมเลย
หลังเดียวกันเนี่ยเหรอ
หลังเดียวกันนี่แหละพี่เพราะว่า
โอ้
แม่อะเอาบ้านไม้อะมาจากบ้านหลังเก่า ที่เป็นไม้ทรงไม้สักไม้อะไรอย่างเงี้ยที่สมัยก่อนนะส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักไม้อะไรที่แพงๆไม้ตะเคียนไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูไม่รู้หรอกนะต้นเนี้ย จะมีอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ขึ้นเงาเลยนะพี่ ตกน้ำมันอะ
อืม
สีดำตกน้ำมันอะ
อืม
นั่นแหละมันอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็ไอสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจริงๆเรานอน
อืม
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา ครึ่งหลับครึ่งตื่นเราก็เรียก ลี่ ลี่ เรียกอย่างนี้พี่
อืม
แต่คราวนี้หนูไม่ขานนะครับ เพราะว่า หนูเคยมีประสบการณ์แล้วหนูขาน แล้วหนูก็เดินออกไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อที่
ใช่คราวนี้หนูไม่ขานหนูก็ค่อยๆลืมตาทีละข้าง คราวเนี้ย มันเป็นห้องอย่างนี้มันกั้นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วมันเป็นเสาอยู่อันนึงใช่ไหม
อืม อืม
คราวเนี้ยหนูเห็นเลยตรงๆเลย ว่าเขาออกมาให้หนูเห็นเลย ใส่ชุด หนูไม่แน่ใจหนูจำไม่ได้ว่าเขียวหรือแดง เพราะทัดหู ด้วยดอกไม้สีแดง
อืม
เผอิญหนูจำสีเสื้อผ้าชุดนั้นไม่ได้จริงๆแต่หนูจำดอกไม้สีแดงได้หนูไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไร
อืม อืม มันเด่นมันเด่น
มันเด่นตรงต้นไม้แล้วก็เป็นผู้หญิงสวย เขาไม่ได้มาแบบแก่นะพี่เขามาแบบคนสวยอะพี่
อืมอายุประมาณเท่าไหร่ถ้าดูจากวัยแล้วประมาณอายุเท่าไหร่
ออกมา หนูดูประมาณสัก30กว่าๆไม่ใช่คนแก่แล้วก็ไม่ใช่สาวเวอร์ประมาณสัก30กว่าๆมาคือเขาอาจจะแบบ
เหรอ อืม
มาดูเราด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วหนูคิดเฉยๆนะ
อืมอืมอืม
คือเขาก็ออกมาให้หนูดู
ออกมา
หนูเห็นตั้งแต่เด็กใช่ออกมาจากต้นไม้นั้นอะ
คือเห็นเดินออกมาเงี้ยเหรอ
ออกมาเลยพี่ออกมาให้หนูเห็นเลยแล้วพอเวลาเข้าอ่ะเขาก็เข้าต้นเดิมเขาอ่ะ หนูไม่รู้ว่าต้นเสาบ้านเนี่ยคือต้นอะไร
ตอนนั้นยังไม่รู้
เพราะหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นเด็ก
อ่า
หนูไม่รู้แต่หนูรู้ว่ามันตกน้ำมัน
อืม
น้ำมันมันเยิ้มมีอยู่ต้นเดียว ทั้งบ้านเพราะว่ามันเป็นไม้เก่าหรือมาจากบ้านนอก
อืม
บ้านนอกอ่ะคือเขาว่าใช้ไม้แบบดีๆทั้งนั้นเลยสมัยก่อนเขาใช้ไม้แบบที่เป็นไม้สักไม้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่งั้นไม้มันจะขายได้ไงอ่ะ
อืม อืม
ใช่เขาก็เอารื้อบะรื้อพวกเนี้ยเขาก็เอาไปขายเป็นบางส่วนก็คือเอามาทำบ้านอย่างเงี้ยนะคะบ้านหนูจะทรงประมาณนี้เลย
ครับ ครับ
มันจะเป็นครึ่งไม้ครึ่งไม้ครึ่งปูนข้างล่างเป็นปูนปูนไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
แต่ที่จะเป็นคือข้างบน
อืม
คือข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเราไม่รู้เลยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่เคยแบบ ที่จะมีอะไรนะแต่ถ้าบนเนี่ย พอบนบ้านอ่ะ เราเห็นตลอดเลยพี่ หนูก็เลยคิดว่าบ้านนี้มันแปลกๆนะ แล้วไม่มีใครอยู่ได้พี่ ขายบ้านไปประมาณ20 ปีละ ไม่
เราอยู่ได้แต่คนอื่นมาอยู่ไม่ได้
เราอยู่ได้คนอื่นอยู่ไม่ได้ คนอื่นอยู่ไม่ได้คนอื่น ก็ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนขายประมาณ3-4 คนแล้วพี่ อยู่ไม่ได้
ท้ายต้องรื้อ
ก็ต้องรื้อ
อืม
บ้านหลังนี้ก็คือต้องรื้อเพราะว่าปลวกมันกินหมดแต่ไม้ต้นนั้นนะไม่ปลวกกินนะ กินไม่ได้นะพี่ มีอยู่ต้นเดียวที่มันกินไม่ได้
อืม
นอกนั้นมันก็กินไปตามกาลเวลาแล้วก็ผุพังไปอะไรเงี้ย
อืม
คนอื่น เราอยู่ได้แต่คนอื่นไม่สามารถอยู่ได้นอกจากเขาพังแต่ตอนนี้หนูยังไม่เคยกลับไปดูนะว่าบ้านอันเนี้ยยังอยู่หรือเปล่าหรือเขาสร้างแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูออกจากที่นั่นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็ย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่นั่นหนูก็เลยไม่รู้ ถ้ามีโอกาสหนูจะกลับไป
อ่า
หนูจะกลับไปดูว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่หนูคิดว่าบ้านเนี้ยมันมีอาถรรพ์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็พากพ่อพากแม่หนูมาตั้งแต่หนูเป็นเด็ก ที่ตรงนั้นแม่ซื้อมาแค่80,000เอง
อืม
สมัยก่อน80,000เองนะพี่
ครับ
มันก็แพงแล้วนะ
ครับ
แต่หนูก็ไม่รู้หรอกนะ บ้านมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยตรงอย่างเงี้ยเหมือนโลงศพเลยอะหนูคิดว่ามันเหมือนเป็นล็อกๆเนาะ
อืมอืม
ล็อกจัดสรรน่ะ
อืม
นั่นแหละหนูคิดมาตั้งแต่ทำไม
คือที่มันบังคับใช่ไหม
ใช่ที่บังคับแล้วทำไมบ้านฉันมันมาตรงกับเมมวะตรงกับเมมวัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลย อืม อืม
แล้วมันทำไมถึงเห็นอะไรสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นล่ะทำไมเราถึงเห็นล่ะ
อืมอืม
เนี่ยเราก็เลยบอกว่า เราอยู่บ้านเนี้ย เราก็เริ่มไม่ค่อยกลัวแต่ถามว่ามันก็มีจุดเล็กๆที่เราเห็นเราก็ต้องกลัวถูกไหมคะ
อืม
เราก็ต้องไปทำบุญ
อืม
เนี่ยเขาก็สื่อให้เราเห็นว่าเราอาจจะแบบ มี sixth sense อะไรหรือเปล่า
อืม
ถึงทำให้เราเห็น
อืม
ภาพปัจจุบัน
ครับ
กับอดีตอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราเห็นให้เรารู้ว่าของพวกนี้มันมีจริง
ครับ ครับ
อย่าไปลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วตอนเป็นเด็กหนูชอบไหว้ศาลพระภูมิหนูไม่รู้เป็นอะไรไม่มีใครสอนหนูนะ หนูเห็นไม่ว่าจะศาลพระภูมิเก่าศาลพระภูมิใหม่อ่ะ
อืม
ตั้งแต่หนูเป็นเด็กเลยหนูจำความได้หนูจะไหว้ศาลพระภูมิศาลพระภูมิเขาก็เลย หนูจะบอกว่าตอนอายุ15หนูอยู่บ้านนี้แหละ
อืม ครับ
หนูโดนรถทัวร์ชนแล้วหนูไม่ตายชนแรงมากเลย
อืม
เรื่องจริง
คือเจ็บไหม
อุ้ยมันเจ็บระบมไปหมดเลยพี่เพราะมันลอยอ่ะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยคิดว่าที่เราดูหนังอ่ะ
อืม
ที่เขาชนตุ้มแล้วมันจะลอยอ่ะเนี่ยคือหนูอ่ะมันลอยไปได้ยังไงแล้วหนูอ่ะไม่มีบาดแผลนะแต่หนูแค่เขียวช้ำ
อืม
แค่นั้นเองและอีตรงนั้นน่ะมีศาลพระภูมิ ที่หนูชอบไหว้อ่ะหนูไม่ตายพี่เขาบีบแก มานานมากแล้วนะแต่หนูไม่ได้ยินหนูก้าวขาแค่ก้าวเดียวเองอ่ะ ตุ้ม
อืม
หนูลอยเลยพี่แต่หนูอะ ไม่ตายทั้งที่หนูอยู่ข้างล้อพี่ เขาบีบแกปิ๊บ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 อย่างเงี้ยหนูไม่รู้เรื่องเลย เหมือนใครอะพาหนูเดินไปแล้วหนูก้าวแค่ก้าวเดียว
อืม
จบเลยพี่แต่ไม่เป็นอะไรแต่แค่เขียวช้ำ แต่รถเขาก็ไม่ได้มาดูหนูหรอกนะแต่มีคนใจดี
อืม
พาหนูอะไปหาหมอแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำหนูกินอะไรเงี้ยหนูบอกเขาก็ถามหนูมีพ่อมีแม่ไหมอยู่ที่ไหนหนูบอกหนูไม่มีพ่อไม่มีแม่หนูอยู่กับน้องสองคน
อืม
อยู่ในเมือง
อืม
แต่หนูไปเรียนอะ เรียนไกลมากเลย
อืม
ก็คือต้องขึ้นรถเมล์ไปไกลมากเลยเพราะว่า ตอนนั้นอยู่กับป้าแล้วไม่มีใครย้ายหนู ไปโรงเรียนในเมืองหนูต้องนั่งรถจากในเมืองมาบ้านนอกอะพี่คิดดูดิพอตกเย็นอะหนูก็ต้องเดินกลับ
อืม
ใช่นั่นแหละหนูก็มันก็เลยแบบว่ามันก็เกี่ยวช่วงที่แบบ หนูอะมาอยู่บ้านนี้ตั้งแต่เด็กเกิดมาหนูก็เห็นบ้านนี้แล้วแล้วบ้านหนูก็เป็นทรงนี้จริงๆแล้วหนูก็เห็นเมมจริงๆ
อืม <laughs> อืม
แล้วหนูก็กลายเป็นแบบมี sixth sense โดยแบบ โดยปริยายไปเลยอะพี่
อืมคนที่บ้านตรงกับเมน
อืม
แล้วไม่มี sixth sense มีไหมก็ต้องมี แต่ของ
หนูไม่รู้แต่หนูว่าเห็นจริงๆ
อ่าแต่ของเธอมีโอเคแต่ว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ ในมุมมองของหมอแมนเนี่ยก็คือคุณลีเป็นคนโชคดี
โชคดีเหรอพี่
ไม่คืองี้ไงหมายความว่าเป็นคนที่ ได้เจอกับสิ่ง คือได้เจอสิ่งลี้ลับเนี่ยเป็นอีกชีวิตหนึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งหลายๆคนไม่เชื่อว่ามี
สิ่งลี้ลับ เป็นอีกโลกหนึ่ง
แต่ความเชื่อก็อย่างหนึ่งไงความจริงก็อย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
แต่คุณโชคดีตรงที่คุณได้ไปเห็นแล้วพอเห็นแล้วเนี่ยมันเกิดศรัทธา ความเชื่อมันอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะไม่มีคำที่ว่าเฮ้ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วศูนย์
เราเห็นและสัมผัส
ไม่มี
หนูไม่เชื่อ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยตายแล้วศูนย์
หนูไม่เชื่อ
ไม่มีความยึดมั่นอันนี้เพราะว่า
หนูเชื่อว่าเวรกรรมทำบุญทำทานเนี่ยจะติดตัวเราไปจนกว่าเราจะหมดลมหายใจ
ชีวิต อ่า
หนูเชื่อว่าแบบนั้นเป็นเรื่องจริง
อืม อืมอืม
หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงที่หนูประสบมา
อืม
แล้ว ใครบอกผีไม่มีจริงแต่หนูบอกว่ามีจริงเพราะหนูเห็นมากับตา
อืม อ่าโอเค
ใช่
ก็คือในโลกของ
ใช่
สมมุติหรือโลกของชาวโลกก็เรียกว่าผีคือสิ่งที่มัน
ใช่ ใช่
มาแล้วปรากฏตัวแล้วหายได้อะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วผีมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่มัน แล้วก็หายไปใช่ เราก็ตอบไม่ได้แต่คือเราเห็นมาแบบนี้เราก็เชื่อในแบบที่เราเห็น
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ เรา ต้องเชื่อในสิ่งที่เราเห็นแต่บางคนน่ะไม่มีสัมผัสที่หกเหมือนเรา
อ่าครับ ครับ
เขาก็จะไม่เห็น
โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็
ใช่
เวลาได้หมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณลีกับประสบการณ์นะฮะ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะฮะเรื่องโลกเจอโลกโอปปาติกะ
อ
ผู้เจอืทั
ม้
งภูมิชั้นต่ำคือเปรตแล้วก็เจอทั้งภูมิชั้นสูงก็คือพวกเทวดาเนี่ยอย่างที่
อื ม
อย่างนี้เขาเรียกภูมิเทวดาอาศัยอยู่
อ๋อ
หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียก พวก อะไรนะผมก็จำไม่ได้ตามชื่อไม่ได้เป็นภาษาบาลี
อืม
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็นพบกับเราใหม่นะครับในคืนเล่าผีและผมหมอแมน ขออวยพรให้ท่านทุกท่านในค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
และนี่คือตัวอย่างหนึ่งของเรื่องราวในโลกวิญญาณ ที่บางครั้งอาจไม่ได้มาเพื่อหลอก แต่มาเพื่อขอ ในโลกของวิญญาณ เราไม่อาจควบคุมอะไรได้ มีเพียงความดีเท่านั้นที่จะคุ้มครองให้เราปลอดภัย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น